Your body rocking, keep me up all night. One in a million, my lucky strike. Got me so high and then she dropped me, but she got me, she got me, she
สวัสดีครับ สวัสดีกับทุกท่านทุกคนเช่นเคยนะฮะ ยินดีต้อนรับครับสู่ Channel TA.Playing ในวันนี้ฮะกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ มีโปรโมชั่นหนึ่งฮะ แต่ โคตรน่าสนใจฮะ นานๆจะเจออย่างนี้ทีนะฮะ กับโปรโมชั่นนี่เลยครับ แลกเชล เป็น cash นะฮะใน BC นะครบ 200 บาทครับ ก็รับไปเลยฮะ กับการ์ดนี่เลยครับ World Best นะฮะ แบบนี้นั่นเองครับ โอ้โห ชื่อกิจกรรมว่าอะไรนะ แลกเชล อะไรสุดแรงเกิดสุดแรงเกิดนะ <laughs> ก็ประมาณนี้ฮะ ก็วันนี้นะครับแลกเชลไปทั้งสิ้น200 บาทนะฮะ ก็จะได้ นี่แหละครับคูปองส่วนลด 50% ฮะ แล้วก็ แคปซูลเลเวล 18 1 ชิ้น และนี่เลยครับ พระเอกของเรานักเตะ World Best 1 ชิ้นนะฮะ ก็ ยังไงเดี๋ยวมาลองเปิดดูกันแล้วกันฮะ มันเหมือนจะดีนะ แต่ผมไม่แน่ใจนะครับว่า 200 บาทที่แลกไปนี่มันจะล็อกหรือเปล่านะฮะ แบบตั้งอัตราแบบให้ตัวล่างๆมันสุ่มได้เยอะขึ้นนะไม่รู้นะฮะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวมาลองดูแล้วกันครับว่าวันนี้ กับการ์ด World Best ครับ ที่ทางเกมนะฮะแจกมา กับโปรโมชั่นสะสมแคชจะเป็นอะไรนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูกันเลยก็แล้วกันครับ กับการ์ดใบนี้ฮะ World Best นี่ฮะ โอ้โหมี มันนึกย้อนแบบเหมือนตอนแบบเราแบบ สมัยก่อนๆเลยนะที่ได้แบบเปิดการ์ด World Best อะไรอย่างเงี้ยไม่ค่อยได้เปิดนะฮะการ์ด World Best นานมากครับกว่าจะได้เปิดโอเค 4 3 2 1 ขอเป็นกองหน้าไป โอ้โห